ห้าร้อยอ่ะห้าร้อย
โอ้ห้าร้อยอ่ะ
โตค่ะเฮ้ยจริงป่ะ มาเอาปก
มีความมากที่มีคน
แป๊บนึงค่ะ พี่ไม่ได้ยินนะเอาใหม่
ครูที่แบบผมตลอดเลย
พูดรับตังค์
คอยให้ผมกำลังใจให้แบบให้ทำการบ้านให้เรียน
เร็ว คลิปเยี่ยเลย ไปลง
ครับก็ขอบคุณก็ยินดี ยินดีที่ได้เป็นหนึ่งในความสำเร็จ ยินดีมาก ๆ ที่
แป๊บนึงนะครับ
ได้สอนคุณ คุณก็สอนให้ผมเหมือนกัน คุณก็สอนให้ผมรู้ว่า คนอย่างคุณไม่มีในโลก คนอย่างคนที่คุณเป็นคนสู้ตลอด คนที่คุณเป็นคนที่กล้า กล้าที่ยอมรับตัวเองว่าฉันจะต้องดีสู้ ซึ่งคุณไม่เคยท้อผมเห็นคุณตลอดเวลาเฮ้ยมองหาคุณทีไรมันมาถึงความหวังมาถึงความมุ่งมั่น ในสิ่งที่ตัวเองคิดว่าคุณต้องทำได้ เอาวันนี้จดจำความสำเร็จตัวเอง มันเป็นแค่ step แรก คุณต้องเจอ step ต่อไปอีกเยอะ คุณต้องเรียนไปที่จุฬาคุณต้องจบปริญญาตรีคุณต้องต่อปริญญาโทคุณต้องทำงาน ดื่มด่ำความสุขเยอะๆและสร้างความสุขเนี้ยให้เป็นความสำเร็จต่อไป พี่เชื่อคุณ สร้าง เอ้ย